ผมกำลังจะเปลี่ยนแอร์ในห้องนี้แล้วก็ได้มีการสั่งซื้อแล้วก็มาส่งเรียบร้อย แล้ววันนี้ช่างก็กำลังมาติดตั้งให้นะครับ ผมก็เลยจะมาแบ่งปันวิธีการเลือกซื้อแอร์ในปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่าปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆผู้ชมกันนะครับผม ตอนนี้ช่างติดตั้งก็มาถึงแล้วนะครับ ก็เป็นพี่จอนที่เพื่อนๆอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี ผมก็ซื้อแต่แอร์แล้วก็พี่จอนมาติดตั้งให้ ซึ่งระหว่างนี้ผมก็จะแชร์วิธีการเลือกซื้อแอร์ให้ฟังนะครับ เริ่มต้นเลยเราต้องมีข้อมูลพื้นฐานของห้องเราก่อน อย่างเช่นขนาดกว้างยาวสูงเท่าไหร่ เราใช้ห้องนี้เพื่ออะไร อย่างเช่นเป็นห้องนอน ห้องทำงาน ห้องนั่งเล่น หรือว่าห้องอื่นๆ ต่อไปก็คือทิศทางแล้วก็ตำแหน่งที่ตั้งของห้องว่าโดนแดดมากน้อยเท่าไหร่ โดนแดดเช้าหรือว่าโดนแดดบ่าย นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องงบประมาณที่เรามี แล้วก็ความต้องการพิเศษอย่างอื่น อย่างเช่น ต้องประหยัดไฟไหม ต้องมีระบบกรองอากาศหรือเปล่า ทนทานแค่ไหนนะครับ เมื่อเราทราบข้อมูลทั้งหมดนี้แล้ว เราก็สามารถที่จะเลือกแอร์ให้เหมาะสมกับการใช้งานของเราได้ ซึ่งผมก็สรุปเป็นข้อๆได้ดังนี้นะครับ บี ที ยู ของแอร์คือเรื่องแรกที่เราต้องดูเพื่อที่จะประหยัดค่าไฟที่เราต้องจ่ายโดยไม่จำเป็น ถ้าหากว่าเราใช้แอร์ที่ บี ที ยู ต่ำเกินไป คอมเพรสเซอร์เขาก็จะทำงานหนัก สิ้นเปลืองพลังงาน แล้วก็แอร์เสียเร็วด้วยนะครับ แล้วถ้าแอร์มี บี ที ยู ที่สูงเกินไป คอมเพรสเซอร์เขาก็จะตัดบ่อย ทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมลดลง ห้องก็จะมีความชื้นเยอะ แถมแอร์ก็จะมีราคาแพง แล้วก็เปลืองไฟโดยไม่จำเป็นด้วยนะครับ แล้วห้องเราต้องใช้แอร์กี่ บี ที ยู เพื่อให้ง่ายผมก็ทำเป็นตารางให้ตามนี้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นห้องที่ผมกำลังติดตั้ง ผมก็ใช้เป็นห้องนอนขนาดกว้าง สิบแปด ตารางเมตร แล้วห้องก็โดนแดดทางทิศตะวันตกทำให้ห้องร้อนขึ้นตอนช่วงบ่าย แต่ว่าผมก็ใช้งานตอนกลางคืนเป็นหลัก เมื่อผมนำข้อมูลมาเปรียบเทียบในตารางนี้เท่ากับว่าผมต้องใช้แอร์ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ถึงจะเพียงพอต่อการใช้งาน แล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของงบประมาณ เดี๋ยวนี้แอร์หลายๆรุ่นราคาถูกกว่าเมื่อก่อนเยอะมากเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู Inverter ต้องมี สองหมื่น ขึ้นแน่นอน แต่ว่าตอนนี้หลายๆยี่ห้อเราสามารถที่จะหาได้รวมติดตั้งไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่ก่อนจะซื้อเราต้องตรวจสอบว่ามีอะไรที่เราต้องจ่ายเพิ่มด้วยหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่นจุดที่เราจะติดตั้งเราต้องใช้ท่อแอร์ที่ยาวเกิน ห้า เมตรไหม เราอาจจะต้องจ่ายค่ารางครอบท่อเพิ่มเติม ค่าน้ำยาที่อาจจะต้องเพิ่มเติมเข้าไป ต้องจ่ายค่าขาแขวนเพิ่มไหม กิวเปลี่ยนทางลมเราจำเป็นต้องติดตั้งด้วยหรือเปล่า ซึ่งเราอาจจะต้องเตรียมเพิ่มเติมไปอีก หนึ่งพัน หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทเผื่อเอาไว้ด้วย ซึ่งถ้าผมยกตัวอย่างแอร์ที่ผมติดตั้งก็จะเป็นของ ไมเดี่ย รุ่น Newman หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู Inverter โดยทั้งค่าแอร์รวมกับค่าติดตั้งตัวนี้ก็ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็จุดที่ผมติดตั้งก็ไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้ว ก็ถือว่าประหยัดไปพอสมควรเลยนะครับผม ซึ่งผมก็แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆจะเลือกซื้อแอร์สักเครื่องหนึ่ง แล้วก็ลองเปรียบเทียบหลายๆรุ่น แล้วก็เลือกเครื่องที่อยู่ในงบประมาณ แล้วก็มีฟีเจอร์ที่เราอยากได้นะครับ ข้อ สาม ก็คือแอร์เครื่องนี้ติดตั้งแล้วก็ดูแลยากหรือเปล่า ผมว่าแอร์ที่เขาขายในสมัยนี้เขาควรจะมีประกันทุกชิ้นส่วนอย่างน้อย ห้า ปี เพื่อให้ผู้ใช้สบายใจในการใช้งานนะครับ แต่ว่าข้อหนึ่งที่เราอาจจะคิดไม่ถึงกัน แต่ว่าเป็นเรื่องสำคัญก็คือเขาดูแลหรือว่าซ่อมยากหรือเปล่า ซึ่งแต่ก่อนแอร์บางรุ่นถ้าเกิดว่ามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยถอดซ่อมยากมากเลย จนคิดว่าซื้อใหม่น่าจะดีกว่า แต่ด้วยแอร์รุ่นใหม่ๆ อย่างเช่นตัวนี้เขาก็มีการออกแบบใหม่มาให้สามารถติดตั้งได้ง่ายขึ้น อย่างเช่นเราสามารถที่จะถอดสกรูตัวเดียวเพื่อที่จะถอดฝาครอบชิ้นล่างออกมา เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการติดตั้งยึดกับขาเพลทได้ง่ายมากขึ้น ทำให้ลดความผิดพลาดในการติดตั้งได้
ครับแล้วก็เกี่ยวแผ่นเพจเห็นไหมครับจะเห็นสลักตรงนี้ครับกับแผ่นเพจได้ง่ายๆกดเข้าไป
อืม
แค่นี้เลยครับ
อืม โอ้ ง่ายขึ้นเยอะเลย
ง่ายขึ้นเยอะกว่าเดิมนะครับนะครับก็
และเขาก็ออกแบบให้เราสามารถที่จะเข้าถึงแล้วก็เปลี่ยนแผงวงจร พี ซี บี หรือว่ามอเตอร์พัดลมได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับ
นี่ครับ
อืม เออ มันมีเยอะไหมครับที่จะถอดง่ายขนาดนี้
ก็รุ่นนี้ถือว่าทำมาค่อนข้างดีนะครับถอดได้ง่ายมากก็ขันสกรูแค่สองตัวนะครับแล้วก็มีประกบ ล่างประกบบน
ครับ
นะครับแล้วก็ขันสกรูด้านใน blower อีกหนึ่งอัน
ครับ
ก็ถอดเปลี่ยนได้แบบง่ายๆเลยครับ
อื
ถือว่าทำงานสะดวกมากขึ้นนะครับแล้วก็บริเวณนี้
ม การออกแบบนี้ก็จะทำให้การซ่อมบำรุงในกรณีที่มีปัญหาสามารถทำได้ง่ายไปด้วย ซึ่งถ้าเราศึกษาเพิ่มเติมอีกนิดนึงเราก็อาจจะทำเองได้โดยที่ไม่ต้องรอช่างเลยนะครับ อย่างที่สี่ก็คือเรื่องของความทนทาน แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเขาก็เลือกใช้วัสดุและก็สารเคลือบเพื่อเพิ่มความทนทานแตกต่างกัน ซึ่งถ้าบ้านของเรามีความกังวลเรื่องของความทนทานของแอร์อยู่แล้ว อย่างเช่น บ้านอยู่ใกล้คลอง บ้านอยู่ใกล้ชายทะเล เราก็อาจจะพิจารณาประเด็นเหล่านี้เพิ่มเติมด้วยนะครับ โดยตอนที่ผมไปศึกษาหาข้อมูล ผมก็พบว่าแอร์ที่ผมติดตั้งตัวคอยล์ร้อนแล้วก็คอยล์เย็น เขาใช้ท่อทองแดงแบบ ที ยู หนึ่ง Corrosion Resistant ซึ่งท่อทองแดงแบบนี้เขาจะมีความบริสุทธิ์สูงกว่าท่อทองแดงแบบทั่วไป ก็จะสามารถที่จะทนทานต่อการกัดกร่อน แล้วก็สามารถนำความร้อนได้ดีขึ้นด้วย แล้วก็ส่วนที่เป็น U-bend หรือว่าตรงท่อโค้งๆตรงนี้ เขาก็จะใช้เทคโนโลยี Silver Shield Coating ซึ่งก็จะเป็นสารเคลือบที่จะช่วยป้องกันการกัดกร่อน แล้วก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานได้นานขึ้น แล้วก็ส่วนคอยล์ร้อนภายนอกบ้านที่ต้องเจอทั้งแดดทั้งฝนทั้งความชื้น เขาก็เพิ่มฟิล์มดำที่เคลือบด้วยสารกาฟินที่เรียกว่าไฮเปอร์กาฟินลงไปนะครับ โดยถ้าเราดูตามสเปคที่ระบุเขาก็มีคุณสมบัติในการต้านทานการกัดกร่อนได้ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปี ตามสภาพแวดล้อมในการใช้งานนะครับ เห็นเขาบอกว่าไอ้ไฮเปอร์กาฟินได้ถึง ยี่สิบถึงห้าสิบ ปี
อืม
จริงปะ
ไม่ชัวร์มันไม่เคยเจอห้าสิบปี
ไม่รู้เนาะ
<laughs>
<laughs>
ต้องรอดูเพราะว่าผมเพิ่งเริ่มทำได้ปีนี้ปีที่ยี่สิบ ปีที่ยี่สิบปีที่ยี่สิบเอ็ด
อืม อืม จะรออีกสักสามสิบปี <laughs> อย่างที่ ห้า แอร์ของเรามีระบบประหยัดไฟที่จะช่วยเราประหยัดเงินในกระเป๋าหรือเปล่า อย่างที่เรารู้กันโดยทั่วไปอยู่แล้วว่าเครื่องปรับอากาศที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า ดาวยิ่งมากก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพในการประหยัดไฟที่สูงขึ้น ซึ่งนอกจากเรื่องดาวแล้วเราควรจะดูที่ฉลากให้ลึกขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็คือดูที่ค่า เอส อี อี อาร์ หรือว่าค่าประสิทธิภาพการใช้พลังงานของเครื่องปรับอากาศตามฤดูกาล ตอนที่เราไปเลือกแอร์ให้ประหยัดไฟเราก็ลองเปรียบเทียบหลายๆรุ่น แล้วก็เลือกรุ่นที่มีค่านี้สูงนะครับ มันก็จะช่วยให้เราประหยัดไฟมากขึ้นนั่นเอง แต่ว่าแอร์รุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เขามีการเอา เอ ไอ มาช่วยวิเคราะห์อุณหภูมิในห้อง แล้วก็อุณหภูมิรอบๆบ้าน แล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิของแอร์ให้เหมาะสมกับสภาพอากาศปัจจุบันได้มากที่สุดด้วย ผมก็ยกตัวอย่างแอร์ตัวนี้ที่เขาเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ แล้วเขามีการใช้ เอ ไอ ที่เรียกว่า เอ ไอ Eco Master ที่นอกจากเขาจะรับข้อมูลสภาพอากาศและก็อุณหภูมิภายในห้องแล้ว เขายังรับข้อมูลสภาพอากาศรอบๆบ้านด้วยนะครับ โดยที่เขาก็จะใช้ข้อมูลชุดนี้ในการปรับอุณหภูมิของแอร์ให้เหมาะสมต่อสภาพแวดล้อม โดยที่บวกลบไม่เกิน ศูนย์จุดสาม องศาเซลเซียสเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูตามกราฟนี้ ฟีเจอร์นี้ก็จะช่วยให้เราสามารถประหยัดพลังงานได้มากกว่าแอร์รุ่นเก่าๆที่ใช้ข้อมูลจากอุณหภูมิในห้องเพียงอย่างเดียวนะครับ ข้อ หก ทำความสะอาดยากหรือเปล่า สำหรับผมข้อนี้ก็จะเป็นปัจจัยในการเลือกซื้อแอร์อันดับแรกๆอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแอร์บางรุ่นเนี่ยถอดล้างยากมากๆเลย แอร์รุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้เขามีการออกแบบให้ผู้ใช้ตามบ้านสามารถที่จะทำความสะอาดด้วยตัวเองได้ง่าย โดยการขยายช่องลมให้กว้างมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแอร์ตัวนี้ที่เขามีช่องลมที่กว้างมากถึง หนึ่งร้อยสิบสอง มิลลิเมตรเลยทีเดียว ซึ่งการที่ช่องลมเขากว้างขนาดนี้เราสามารถที่จะถอดบานสวิงออกมา แล้วก็ใช้แปรงปัดที่ใบพัดลมได้เลยรวมถึงแผ่นฟิลเตอร์ที่เราสามารถที่จะถอดมาทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะครับ โดยที่ถ้าเราสามารถทำความสะอาดใบพัดลมแล้วก็แผ่นกรองฝุ่นได้บ่อยๆ มันก็จะช่วยยืดระยะเวลาการล้างออกไป แล้วก็แอร์สามารถที่จะคงประสิทธิภาพการทำความเย็นได้ด้วยนะครับ และยิ่งกว่านั้นแอร์เดี๋ยวนี้เขามีระบบทำความสะอาดด้วยตัวเองได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่นแอร์ที่ผมติดตั้งตัวนี้ เขาก็มีระบบทำความสะอาดตัวเองด้วยน้ำแข็ง ซึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบสอง นาทีซึ่งโดยหลักการทำงานก็คือเขาจะเคลือบคอยล์ด้วยน้ำแข็ง แล้วก็ละลายน้ำแข็งนั้นเพื่อที่จะล้างฝุ่นออกไป แล้วก็จะเป่าแห้งในตัวด้วยนะครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นการล้างฝุ่นที่เกาะอยู่บนครีบคอยล์ไปได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็มีข้อดีที่มันเป็นระบบอัตโนมัติ แล้วกดปุ่มเดียวมันก็ทำงานแล้วนะครับ แต่ยังไงก็ตามมันไม่สามารถที่จะทดแทนการล้างแบบปกติได้ เพราะฉะนั้นเวลาผ่านไปหลายๆเดือนหรือปีหนึ่งเรามาถอดล้างสักทีก็ดีนะครับ นอกนั้นการเลือกซื้อเครื่องปรับอากาศภายในปีนี้ก็คงต้องดูเรื่องเชื้อโรคเชื้อไวรัสฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย การเลือกซื้อแอร์ที่มีระบบป้องกันนอกจากแผ่นกรองอากาศก็อาจจะนำมาพิจารณาด้วย อย่างเช่นแอร์ที่มีเครื่องกำเนิดไอออนลบและก็ไอออนบวกที่จะช่วยขจัดพวกแบคทีเรียและก็เชื้อไวรัสที่ลอยอยู่ในอากาศ และฟีเจอร์ที่ผมน่าจะได้ใช้บ่อยๆก็คือปุ่ม Cool Flat นี้ที่เขาก็จะทำความเย็นอย่างรวดเร็วไปให้ถึงอุณหภูมิที่เราต้องการได้ เท่าที่ผมกดดูตั้งแต่เริ่มเปิดเครื่องเรารอประมาณ สิบ นาทีห้องก็เริ่มเย็นแล้วนะครับส่วนเรื่องงานติดตั้งเครื่องปรับอากาศแล้วก็ควรจะได้รับการติดตั้งจากช่างแอร์ที่ชำนาญและในส่วนของผู้ใช้งานเองก็ต้องมีการวางแผนในการซ่อมบำรุงแล้วก็ตรวจสอบสภาพของเครื่องปรับอากาศโดยสม่ำเสมอแล้วก็วางแผนในการล้างในเวลาที่เหมาะสมด้วยนะครับซึ่งการทำแบบนี้ก็จะช่วยยืดอายุเครื่องปรับอากาศให้สามารถที่จะทำงานได้นานขึ้นแล้วก็จะคงประสิทธิภาพการทำความเย็นได้ดีขึ้นด้วยนะครับและส่วนของแอร์ตัวนี้เดี๋ยวอีกหลายๆเดือนเดี๋ยวผมจะมาแกะล้างโดยละเอียดให้ดูเผื่อว่าเพื่อนๆใช้รุ่นเดียวกันก็จะได้ล้างเป็นไปด้วยนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับผม ผม Daddy's Tips ครับผม สวัสดีครับ